พรรคเพื่อไทยนะ ทำกี่โครงการครับ ที่ทำให้ประเทศเสียหาย จำนำข้าวเสียหายไปกี่แสนล้านพูดบ้างดิ ผมไม่ได้โทษนะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ย ทำประเทศเสียหายไปกี่แสนล้าน บ้านเอื้ออาทร เออนี่แหละเป็นไงครับโครงการของพรรคหมาที่ไหนวะ โครงการรถคันแรกเลยเออปตทเขาตลาดหลักทรัพย์นี่ฝีมือใคร วันนี้น้ำมันแพงกว่าใคร ใช่พรรคเพื่อไทยเปล่าวะ นี่แล้วจะพยายามจะแปรรูปไฟฟ้าน่ะใครพรรคไหนก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเหรอใช่ไหม ที่พยายามจะเอาไอ้ การไฟฟ้าเข้าไปแปรรูปอะไงถ้าแปรรูปสำเร็จเป็นไงตอนนี้ก็เหมือนปตทนั่นแหละ พอแปรรูปสำเร็จปุ๊บมีนโยบายให้เอกชนผลิตไฟขายหลวงอีกรอบเดิมอันนี้หนักกว่าเก่าตอนนี้เป็นไง แล้วทำไมทำไมนโยบายพรรคอื่นวิจารณ์ไม่ได้ ก็ผมไม่เห็นด้วยอ่ะ ถ้าผมเห็นด้วยผมก็ไปสมัครเข้าพรรคแล้วสิถ้าผมไม่เห็นด้วยไงผมก็มาออกตั้งพรรคเองนี่ไง โอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเว้ยห้ามวิจารณ์นโยบายพรรคอื่นมีด้วยเหรอวะไปบอกกกตมันยุบพรรคผมหน่อยดิ ถ้ามันผิดกฎหมายอ่ะ มันวิจารณ์ได้ดิครับไม่งั้นจะมีดีเบตทำไมล่ะครับ